เอา บุ๋ย เสือกของ เสือกของปลาซื่อๆก็ให้ แอบอยู่ตรงนั้นเหรอ ไหนไหน ส่ง เห็นไหมเห็นไหม เอาแอบอีก
お、二つ。
โอ้
すごいね。
ส่งเมลอนมาให้อีก
カブトムシ。カブトムシ。
<laughs> อยากเว้าแต่เว้านำบ่เป็น
ガス。飛行機。
มื้อนี้แม่โกกิก็สิเฮ็ดอาหารให้โกกิเนาะจ้ะ เป็นแบบนี้ เด็กน้อยญี่ปุ่นจะมักจ้ะพ่อโกกิว่า โกกิ เอา บุ๋ย เสือกของ เสือกของปลาซื่อๆก็ให้ โอ้ยเนาะ การ์ตูนเรื่องใหม่จ้ะตัวนี้ ลอกทำไม มันไปช่วยชีวิตกันน่ะ เสือกของปลา <laughs> อ่ะ อ่ะกิน อุ๊ย มาหลายอารมณ์แท้ หือ เขาไปช่วยชีวิตกันเฉยๆ อ่ะ อร่อยไหมลูก อร่อยแม่จะทำให้กินบ่อยๆ ไปแอบจ้ะ ไปแอบอีกแล้ว โกกิอยู่ไหน แอบอยู่ตรงนั้นเหรอ หืมไหนไหน ส่งดูกระติก เห็นไหมเห็นไหม เอาแอบอีก แต่อย่างหัวแต่หมู อ่ะส่งมา หมอนเน่าอีกใบหนึ่งไปไหน <laughs> พ่อโกกีเพิ่นก็ซื้ออัน หมอนมาให้อีกใบหนึ่งจ้ะแต่บ่ค่อยสนใจปานใดได้หมอนใบนี้ อันนี้ แล้วมาอ่านหนังสือ อยากออกไปข้างนอก แต่แดดมันแห้งจ้ามื้อนี้แดดร้อนแห้งแห้ง จ้ะ เบิ่ง อากาศมื้อนี้ ร้อนคักแม่กุ๊กกิ๊บเปิดสิบเก้าองศาแม่จ้าแอร์ร้อนจนเหงื่อแตกอยู่ข้างในก็ได้นอนก็บ่ได้ มื้อนี้ก็มีไปรษณีย์มาเนาะจ้ะพ่อกุ๊กกิ๊บว่าอั่น ลูกค้าส่ง ส่งของมาให้
อืม あ、二つ。
โอ้
すごいね。
ส่งเมลอนมาให้อีก
愛知で。うん。
อันนี้น่าจะแพงมากๆเลยเด้อจ้านี่ แต่ว่าลูกน้อย น่าจะแพงมากๆเลยเบิ่งจากกล่องแล้ว
うん。はちがつふつか食べる美味しいね。
อ่า
うん。
จากเนื่องในโอกาสอีหยังมีแต่ของฝากเต็มเลย
うん。
อันนี้ก็คือกัน
もう一個、もう、あ、新しいカット。
อันนี้เป็นโซเมงเนาะจ้ะ โซเมงนี่แม่โกกิก็กิน กินแทนขนมจีนนะจ้ะ ราคาน่าจะจักหน่อยอยู่จ้ะ เพราะว่ากล่องงาม
ゾウさん、ラクダ、キリン、
จับมือพ่อไปสิ
はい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 。ヤギ、馬、羊、クジラ、タコ、白クマ、桜、チューリップ、ひまわり、バッタ、テントウムシ、カブトムシ、
อยากเว้าแต่เว้านำบ่เป็น
ガス、飛行機、ヘリコプター、大根、パセリ、ほうれん草、オムレツ、ハンバーグ、お寿司、プリン、ピザ。うん。ズボン、シャツ、スカート、傘。テレビ、洗濯機。
เอาจับมือแม่ไปสิ แม่ก็สิอ่านภาษาไทยได้ป่ะนี่ เสือ ช้าง สิงโต อะไรอีก เปิดเร็วแท้ จับมือแม่มาใส่โทรศัพท์มีแต่อหย่างเนี่ย อะไรเนี่ย ไอศครีม โกกิโดโก เฮ้ เข้าไปแอบแม่ โกกิโดโก อยู่ไหน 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 เฮ้ เฮ้ กินตับ กินตับ เข้าไปอีกแล้ว ม้วนเข้าไป กินตับ กินตับ อ่ะอ่ะอ่ะไป โกกิอยู่ไหน โกกิคุง อยู่ไหน เอาหมุนเข้าไป โกกิอยู่ไหน อยู่ไหนหาไม่เจอ อยู่ไหน
ああ、どれこれ？うん。やばいか。